พิศวาสข้ามภพใน อี พี ที่ ยี่สิบหก ถึง อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ที่ใช้ในวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้จนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคม ทางช่องแปด เวลา หกโมงตรงค่ะ เศรษฐีมิ่งและมาลีมาที่เรือนพญาเทเวศ เมื่อทั้งสองครอบครัวได้เจอกัน เศรษฐีมิ่งกลับเปลี่ยนใจ เสนอให้หมื่นคีรีแต่งงานกับพิมพานแทนแพรทอง โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี แต่หมื่นคีรีก็ยังยืนยันอย่างไม่ลังเลว่า เขาจะขอแต่งงานกับแพรทองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมาแทนที่แพรทองได้ พิมพันธ์เจ็บใจมาก ในขณะเดียวกันในเวลาปัจจุบัน ธีรัตน์ก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากแพรทอง ในเรื่องนี้ แพรทองเล่าให้ฟังทำให้ธีรัตน์ถึงกับตกใจ ก่อนที่ธีรัตน์จะสัญญาว่า เขาจะรักแพรทอง ไม่ต่างจากที่หมื่นคีรีที่เคยให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ ธีรัตน์ขอให้แพรทองเช็ดผมให้ ทั้งคู่กำลังสวีทหวานกันมาก ในขณะที่ธีรัตน์จะก้มลงไปจูบแพรทอง แพรทองก็สัมผัสได้ว่า นัชชากำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะแผนชั่วของรังสีวัฒน์ลอบวางยาในวายให้กับนัชชา ทำให้นัชชาถึงกับหมดสติ และหวังปลุกปั้มในบ้านตัวเอง แต่ทว่าแพรทองใช้จิตวิญญาณเข้าสิงร่างของน้องสาวของตัวเองเอาไว้ได้ทัน ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รังสีวัฒน์กำลังจะทำมิดีมิร้ายกับนัชชา แพรทองในร่างนัชชา บีบคอรังสีวัฒน์จนแทบจะขาดใจตาย ในห้วงของลมหายใจสุดท้าย รังสีวัฒน์คว้ายันที่อยู่ใต้หมอน แปะเข้าที่กลางหน้าผากของแพรทองในร่างของนัชชา แพรทองกรีดร้อง แล้วก็หายกลับไปหาธีรัตน์ ธีรัตน์ตกใจมากที่ได้เห็นแพรทองอยู่ในสภาพที่หมดเรี่ยวหมดแรง ก่อนที่จะทรุดลงในอ้อมแขนของธีรัตน์ ธีรัตน์สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แพรทองจึงเล่าให้ฟังว่า ไปช่วยนัชชาที่กำลังถูกรังสีวัฒน์ปลุกปั้มและถูกยันจากอาจารย์เดชทำร้ายกับ ธีรัตน์มองที่หน้าผากของแพรทองที่มีรอยแดง และบอกว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะ อย่าเอาตัวไปเสี่ยงเพราะมันอันตรายมาก แพรทองขอร้องธีรัตน์ให้ช่วยนัชชาน้องสาวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความชั่วร้ายของรังสีวัฒน์แต่ธีรัตน์ก็ขอให้แพรทองหยุดใช้ความแค้นเป็นแรงผลักดัน เพราะเขาก็ไม่อยากจะให้มีกรรมซ้ำเติมข้ามภพข้ามชาติอีกต่อไปแล้ว ฝ่ายรังสีวัฒน์ที่ใช้แผนปั้มไม่สำเร็จก็เลยใช้โอกาสนั้นบิดเบือนความจริง หลอกให้นัชชาเข้าใจผิดว่า แพรทองเป็นผีร้าย แล้วมาเข้าสิงแล้วก็ใช้ร่างของนัชชาพยายามจะยั่วเขา โชคดีที่ได้ยันจากอาจารย์เดชมาช่วยเอาไว้ ทำให้นัชชาเข้าใจผิดแพรทองอย่างรุนแรงจึงหันมาร่วมมือกับรังสิวัฒน์และเมธินี เพื่อหาทางกำจัดผีแพรทองให้พ้นทาง หลังจากที่แพรทองเริ่มฟื้นตัวจากพลังที่อ่อนแอ ธีรัตน์ได้ดูแลแพรทองด้วยความห่วงใยทั้งคอยทายาและประคองอยู่ใกล้อยู่ตลอดเวลา จนความรักของทั้งสองอบอวลจนการันที่เดินผ่านมาอดแซวไม่ได้ แต่ในมุมของการัน การันก็ยังไม่หายสงสัยเกี่ยวกับแม่ตานีจึงแอบเดินผ่านดงกล้วยตานีด้วยความกลัวแล้วก็ปนคิดถึงก่อนที่เกิดกระแสลมแรง โดยที่ไม่มีสาเหตุก่อนที่จะยกมือไหว้แล้วก็วิ่งหนีไปด้วยความตกใจทั้งทั้งที่ทั้งกลัวและทั้งคิดถึง ด้านนัชชาเมธินีและรังสิวัฒน์ ก็ได้พากันไปหาอาจารย์เดชเพื่อให้อาจารย์เดชหาคำตอบว่าทำไมแพรทองถึงหน้าเหมือนกับนัชชาราวกับฝาแฝด อาจารย์เดชที่ไม่รู้ความจริงแต่ก็ไม่อยากจะเสียฟอร์มก็เลยอ้างว่า วิญญาณผีตะเคียนสามารถแปลงกายเป็นใครก็ได้แต่ที่เลือกแปลงกายเป็นนัชชาก็อาจจะเป็นเพราะว่านัชชาเป็นคนสวย นัชชารู้สึกพอใจกับคำชมทำให้นัชชาแอบยิ้มแต่เมธินีหันกลับไปดูถึงกับหมั่นไส้ อาจารย์เดชและทุกคนปรึกษากันโดยเชื่อว่าแพรทองน่าจะมีจุดอ่อนอะไรจึงคิดว่ารูปวาด ที่ธีรัตน์วาดรูปของแพรทองเอาไว้ และนั่นอาจจะเป็นแหล่งสถิตวิญญาณเช่นเดียวกับต้นตะเคียนก็ได้หากทำลายภาพนี้วิญญาณของแพรทองก็อาจจะสลายไป เมธินีจึงอาสาหาทางเข้าไปเอาภาพ โดยที่นัชชาก็อาสาว่าจะเป็นคนเบี่ยงเบนความสนใจของธีรัตน์เอง ในขณะเดียวกันแพรทองก็ยังคงใช้พลังช่วยให้โชคกับชาวบ้านที่ศาลแม่ย่าทำให้ศรัทธาของชาวบ้านก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น รังสิวัฒน์ใช้ความชั่วเอาคลิปมาแบล็กเมลเมธินีทำให้เมธินีตกอยู่ภายใต้อานัตของรังสิวัฒน์ อย่างไม่มีทางเลือก แพรทองและธีรัตน์ได้เตรียมตัวเดินทางไปตรวจไซต์งานก่อสร้างที่ต่างจังหวัด โดยมีแพรทองจัดเตรียมกระเป๋าและหอบภาพวาดที่เป็นที่สถิตวิญญาณติดตัวไปด้วยเพราะเมื่อเธอไม่ได้อยู่ที่ศาลแม่ย่าแล้วการที่มีภาพวาดก็คือหนทางเดียวที่จะคงพลังไว้ได้ ในขณะเดียวกันความรักระหว่างคนกับผีก็ทวีความแน่นแฟ้นธีรัตน์แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขารักแพรทองอย่างสุดหัวใจ แม้เธอจะไม่ใช่คนก็ตาม ทั้งคู่มีช่วงเวลาใกล้ชิดที่เต็มไปด้วยความรัก ก่อนที่จะออกเดินทางร่วมกัน เมื่อมาถึงไซต์งานทุกอย่างก็ดูปกติแพรทองพักอยู่ในห้องขณะที่ธีรัตน์ออกไปตรวจงานแต่แผนการร้ายกลับเริ่มต้นขึ้นอย่างลับๆเมื่อเมธินีพยายามจะบุกเข้าไปขโมยภาพวาดของแพรทองที่บ้านของลัดดาแต่ทว่าก็ไม่พบเพราะธีรัตน์ได้นำติดตัวไปแล้ว ซึ่งนัชชาเองก็วางแผนเพื่อคุยกับธีรัตน์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจอยู่ ขณะเดียวกันธีรัตน์ก็ยังคงนั่งสมาธิเพื่ออุทิศส่งจิตส่งพลังให้กับแพรทองผ่านการทำสมาธิ และก็เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่าง แพรทองจึงแอบเข้ามาดูและแอบหวังว่าหากธีรัตน์สามารถฝึกสมาธิจนจิตแข็งก็อาจจะสามารถมองเห็นอดีตชาติด้วยตาของตัวเอง ในเวลาเดียวกันกับนัชชาก็เริ่มสืบเจอกับพฤติกรรมที่ไม่ชอบมาพากลของเสี่ยทรงพลพ่อของรังสิวัฒน์ที่ดูเหมือนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการล็อบบี้ผู้รับเหมาก่อสร้างในบริษัทของพ่อของเธอ ทำให้นัชชาก็เริ่มคิดจะถอนมั่นกับรังสิวัฒน์อย่างจริงจัง การันได้เจอกับนัชชาครั้งแรกถึงกับตกตะลึงในความเหมือนของนัชชากับแพรทองถึงขั้นก็ไปถามธีรัตน์โดยตรงๆว่าทำไมนัชชาหน้าเหมือนกับแพรทอง คุณธีรัตน์ไม่สับสนบ้างหรือธีรัตน์ก็เลยตอบชัดเจนว่าแม้นใบหน้าจะเหมือนกันแค่ไหน แต่หัวใจของเขาก็มีเอาไว้ให้แพรทองเพียงคนเดียว ที่ไซต์งานก่อสร้างที่แพรทองมากับธีรัตน์ระหว่างที่ธีรัตน์กำลังเดินตรวจงานก่อสร้างอยู่ด้านในแพรทองก็กำลังจะเดินเข้าไปด้วย นัชชาที่รู้ว่าแพรทองต้องมาแน่จึงแอบเอายานจากอาจารย์เดชไปปิดทางเข้าไซต์งานเพื่อว่าจะจัดการกับแพรทอง เมื่อแพรทองเดินเข้าไปนัชชาจึงเดินเข้ามาขวางพร้อมกับยิ้มร้าย นัชชาต่อว่าแพรทองและหันหลังเดินไปในไซต์งานก่อสร้างเพื่อไปหาธีรัตน์ แพรทองเห็นนัชชาจะเข้าไปหาธีรัตน์ก็เลยจะตามไปอีกแต่แพรทองกลับเข้าไม่ได้เพราะถูกยันจากอาจารย์เดชที่นัชชาแอบติดแพรทองแสบร้อนไปทั้งตัวร้องเรียกธีรัตน์ ฝ่ายนัชชาเองเมื่อเข้าไปถึงก็ได้วางแผนเข้าหาธีรัตน์เพราะความเหมือนของนัชชากับแพรทองทำให้ธีรัตน์สับสนจนเข้าใจผิดคิดไปว่านัชชาก็คือแพรทองทำให้ธีรัตน์เผลอจูบนัชชา ลัดดาสุรางและธีรัตน์ร่วมกันนั่งสมาธิเปิดจิตอธิษฐานเพื่อติดต่อของแพรทองทำให้สุรางได้เห็นภาพอดีตชาติที่เคยผูกพันกับแพรทอง จนในที่สุดยอมรับว่าเธอคือลูกสาวในอดีตชาติและโอบกอดแพรทองด้วยความรัก ความสัมพันธ์แม่ลูกจึงกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง ในค่ำคืนนั้นแพรทองได้พบกับนางตานีทั้งสองพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง นางตานียังแซวเรื่องความรักที่แพรทองสมหวังในขณะที่ตัวเองก็ยังคงคิดถึงแต่การันยังไม่ลดละ ทางฝ่ายนัชชาความแค้นยังพุ่งสูงเสมอเมื่อเธอตัดสินใจโทรจ้างอาจารย์เดชให้กำจัดแพรทองโดยเสนอเงินไม่อั้น อาจารย์เดชจึงเริ่มพิธีสร้างตะปูเจ็ดป่าช้า และในคืนเดียวกัน อาจารย์เดชได้ส่งให้กล้าไปตอกตะปูลงบนต้นตะเคียนทำให้แพรทองที่อยู่ในบ้านเจ็บปวดทรมานอย่างหนัก ธีรัตน์ลัดดาสุรางสงสารแพรทองมาก ติดตามกันได้พิศวาสข้ามภพใน อี พี ที่ ยี่สิบหก ถึง อี พี ที่ ยี่สิบแปด ที่ใช้ในวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม จนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ทางช่องแปด เวลา หกโมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ